แม้วันนี้เดี๋ยวจังหลง
นะครึ่งสนามต้องกลาง
เอาวันนี้บอกเว้ยพอสิบสองได้แข่ง
นะ
สองปีได้แข่ง
น่าจะแข่ง
วันเนี้ย
ก็มันเตรียมอยู่นั่นน่ะ เจอก็ไอ้อะไรวะ
เอ็มดิสนะ
เออ
มันเจอบ้านสะพานยัง
ยัง
วันนี้เจอบ้านสะพานนะ
ไม่รู้ คนเอ๋อกำลังวิ่งมา
โอ้ยเบียดเหี้ยใครถาม
อย่าใจเย็นลูกพี่มันเขา
มันบอกว่าอะไรนะ
มันบอกดูพี่ซับเย็นมึงอย่าเก่งแต่ปะ
อะไรกู
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้วนเอ้ยมันผอมลงนะไอคิวแม่งใส่เสื้อทีมไก่วะ
ใคร
ไอคิว ใส่เป็ดแดง
นั่นเลย เพิ่งแพ้กาลาสไตล์มาหนึ่งศูนย์เนาะ
กูรอมันเลยเจมส์แล้วมันบอกถ้ามึงแพ้เดี๋ยวกูจะรอมึงบ้าง <laughs> กูว่า
เอ้ยแต่ว่าเองไม่แพ้กาลาสไตล์เลยเว้ย
แพ้ได้ไง มันมัน
ดาราเสื้อเองเจอกับมันเองชนะมันห้าห้าสอง
เพราะว่า เพราะว่า
โอ้โหไอเหี้ยลิเวอร์พูลไม่ได้พักอะตอนเจอกาลาสไตล์อะ
ก็เพราะว่าแบบ
ใครเรียก
อยู่อยู่ข้างหลังอะกำลังดูไลฟ์อยู่
เจมหนึ่งศูนย์เจม
เพราะว่าแบบ
หนึ่งศูนย์
ไอ้นั่นนะมันย้อนนับสิบแปดแล้วลิเวอร์พูลย้อนนับสิบหกแล้วมันแพ้ได้ไงหนึ่งศูนย์
เจมเจมโอซิเมนเจม
ในนัดแรกนะครับเป็น PJ X พบกับ PJ Z ครับ
โอ้โหดูแม่งบัง
แดง แดงไหม
นี่แม่กูได้รองเท้าคืนแล้ว เป็นไง
ใครเอาไป
ทีมแซได้เปิดก่อนครับ
ใครเอาไป ผมผมไปเอาเลยนะพี่
ต่อยขึ้นเกมมาช้าๆ
ต่อกันไหน แล้วรองเท้ามึงอยู่ไหนถึงมึงเพิ่งได้
แล้วเลี้ยงขึ้นมา แล้วแทงมาที่เก้า
ก็ไปเอาก็ที่เดิมไง
ที่ไหนล่ะ
เก้าโดนค้ำบอลไม่ได้แล้วมาที่ออกเข้าสนามไปครับ เป็น PJZ ได้ทุ่มครับแล้วทุ่มมา
ตัวทับเดียว
แล้วมาที่ต่อยต่อยส่งมาที่เอิร์ธเอิร์ธ แล้วมาที่ต่อยต่อย
อืม
ต่อยหลบมาจังหวะนี้แล้วเปิดมาแต่ติดเม็ดพออยู่ แล้วมาที่เนยเนยแล้วมาที่เกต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 โดนปินจิ้มออกไป แต่ยังได้อยู่ แล้วคืนหลังมา แล้วไปรอบอลแล้วโดนจีตัดมา แล้วมาที่เกตเกต
โดนยิง
เกตยังได้ไหมเกตแล้วมาที่มดแดงมดแดงแล้วแต่ไปที่เกตเกต
โดน โอ้ยยิง
เกตโดนจิ้มออกไปแล้วมาที่
ดูสาว
จี๊ด
ไรไรต่อไรแล้ว
จี๊ดโดนก้าวแย่งมาแล้วมาที่เอิร์ธ
โอ้ย กูเด็ก
เจ้าเอิร์ธ เอิร์ธมองหาเพื่อน จังหวะนี้ขึ้นมาคนเดียวแล้วโดนเตะตัดหลังไป เป็นฟาวล์
อีกทีเจจะ
แต่ก็ไม่เก่ากันแต่มันเก่าขึ้น
คนชื่อเจนให้หมด
แล้วมาที่ใบ
ปัน
แล้วมาที่ต่อย
เรียกเขาไหนแล้วปันเลยโว้
ต่อยเบิ้ลมาที่ใบ ใบไปรอบอลโดยที่มาที่เกต
ฟังไม่ฟัง
เกตส่งบอลมาที่เนย
กูรอด
เนยจับบอลลั่นไปนิดนึง
ลงดิหนูโอ้โหแดดแมงดอนแบบ
แล้วส่งขึ้นหลังมาที่ปินปินเบิ้ลมาแล้วโดนใบตัดมาแล้ว ส่งมาที่เอิร์ธแล้วแรงไปครับ
อะไรอะมันส่งมันจะยิง
ผู้รักษาประตูจับเอาไว้ได้ แล้วโยนมาจังหวะนี้มาที่มดแดงมดแดงมดแดงแล้วโดนผู้ตัดมาผู้ผู้โดนเตะ
เออโอ้จาน เล่นไว้เล่นไว้
แล้วเป็นฟาวล์ครับ
เล่นไว้ดิไอ้หนู
แล้วเล่นแล้วมาจังหวะนี้แล้ว บอลมินิ่งครับบอลมินิ่งครับ
ร้อน
เออวันนี้มันร้อนจัด ร้อนแบบ
แล้วแปรมาที่ใบคืนหลังไปนิดนึง
โอ
แล้วไม่ทันครับเป็นลูกทุ่มของ
้
PJX ครับ
รู้ให้ได้ไงวันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นระดับพรีเมียร์ลีกยูโดนด่าแล้วเนี่ย
แล้วโยนมาจังหวะนี้
โอ้ย
มาที่เนย
เฮียละ
เนยจับบอลลั่นไปแล้วเป็นลูกทุ่มของทีมแซดทุ่มมาที่ใบใบเตะมาแล้วโดนเม็ดพลอยเคลียร์มาแล้ว
แล้วปีฝั่งนั้นมันหายไปไหนวะ
มีมดแดง มดแด
พี่เอิร์ธ
ง
มันวิ่งไปทำไมตรงกลาง
มาที่เกต เกต เกตแต่หลบภูมาได้
เสียโอกาสเลย
แล้วแต่หลบยิงแล้วยิงไกลจังหวะนี้ผู้สาประตูจับเอาไว้ได้แล้วโยนมาจังหวะนี้
รอดัก
เอาบอลลงไม่ได้แล้วอุ้ยเป็นไรครับ
มาปล่อยโอ้
ใครเตะขาครับ อย่าเพิ่งเซอย่าเพิ่งเซแล้วมาที่ใบแล้วเป็นฟาวล์ครับ
อะไรวะไฟ
เป็นฟาวล์ของทีม X ครับ
อะแล้วมันเคยไปทำไม
แล้วมาใกล้ๆที่เนย เนย มาที่ต่อย
เลี้ยงเลี้ยง
ต่อยส่งมาที่เก้า
ไปแล้วไปแล้วจ่ายดิจ่ายดิแทงดิ
เก้า มาอยู่นี้ ส่งมาที่ใบ
มึงก็ออกไปดิหนู
ใบ
สองสอง
ใบยิงไกลจังหวะนี้ เบาไปครับผู้รักษาประตูเจ้าไว้ได้อู้แล้ว เกือบเข้าประตูแล้ว แล้ว
รอด
มดแดงโมงมา
กูตายแล้ว
กระดันเดเนี่ยจะได้ลงทีม
โมงอีกทีหนึ่งแล้วมาที่เกตเกตเกตปล่อยบอลไปที่เนยเนยจับบอลไม่อยู่แล้ว โดนปีนตามมา
เออ
เฮ้ยมันรอ
มาในตรงนี้
ออกแล้วจานโอ้โหเดดเอ๊ะ
เออ
เออว่านั่งวันนี้มันก็ไม่โดน
เจ้าต่อยทุ่มมาแล้วให้เจ้าก้าวเจ้าก้าวมาแล้วจังหวะนี้ทำยังไง
แต่มันก็ร้อน
ไปออกไปนิด
เลี้ยงหลบมาส่งให้เจ้าเอิร์ธ
ช่องมีก็ไม่ไปเว้ย
เจ้าเอิร์ธส่งให้เจ้าไบร์ทเจ้าไบร์ท
เล่นต่อเล่นต่อ
เจ้าพลอย ตอนนี้เจ้าต่อย
สองเลย
ได้บอลแล้ว ต่อย
โอ้ยหนู ใครสอนพี่
เจ้าต่อย
ไอ้หนูไอ้หนูจ่ายไอ้หนูไอ้หนูมึงจะเรียกว่าไหนโอ้ย
ต่อย ตัวนี้เจ้าจี๊ด
ลงมาช่วยมันนิดนึง
จี๊ดส่งให้เจ้ามดแดงมดแดง ส่งให้เจ้าเกตเจ้าเกตจับบอลไม่อยู่
อันนี้เขาเพิ่งเริ่มนะ
แต่ในฟินยังบอลได้บอลอยู่โดนเลยตัดบอลไม่ได้
วันนี้แดดมันร้อนซะเหลือเกิน
พยายามเชื่อมบอลให้ได้
ไอ้พัน ไอ้พันประมาณอะไรไหม
เพราะว่าเราตัวน้อยกว่านะให้
เออ
ใช้แรงให้เป็นด้วย
พ่อคุยอะไรกับท่อนอะ
พาประมา ไม่รู้
คุยกับบอนายตู
ไปดูไป วิ่งสลับกันนี่ได้ดิไม่งั้น
โอ้ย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 ใจโอ้โหมันกลัวผู้หญิงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อือหือเอาจาน
เกะกะ
เจินเรือเอาบอลไม่อยู่แล้วเป็นเอง
อย่าบ่นกันบอล
อื้อหือไม่มีแรงส่งเดี๋ยวตัวนี้มันร้อน
นี่ดิ
เอิร์ธพยายามมองหาเพื่อนดิเอิร์ธบอกแล้วว่าใช้แรงให้เป็นเราตัว
ยิงอ่ะลงมายิง พี่หนากรอบพี่มายิงในกรอบ ในกรอบพี่มายิง พี่จะส่ง
พี่ไม่ต้องไปสั่งเขา
ผมอยากลงไปเล่นดิพี่ด้านล่างอะอย่าโนอย่าเสือก
เอิร์ธอย่าเตะขาเอิร์ธขอโทษพี่ด้วย
ทำไมมันเตะขา
อืมไม่รู้ว่ะกูไม่เห็น กูมันจะได้ด้านล่าง
ได้อ้วน
เสื้อสีส้ม
ไบไหวไหมไบก็บอกว่าอย่าต่ำมากไอ้ก้าวลงลงไปช่วย
อะไร
นั่นเด็ก
อะไร เอ้า
ฮะ
อะไรกูพิษนะ
อะไรเอ๊ะ
แล้วมึงมองกูเมื่อกี้นี่
มองเฉยๆยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
มันนึกว่าตอนนี้
ไอ้เกินนะมันด่าเยี่ยมอะ
วันนี้เมืองทองเจอลำพูน
เก้าเห็นเก้าไหมเห็นเก้าไหมเออเห็นเก้าไหม
ไม่จ่ายด้วย
นั่นแหละ
คนดี
อืม
มันพี่จะมาบังบอลเลยครับเขายังไม่ได้ตังบอลเลยครับพี่
ไม่ต้องชุด
มันฟาวตรงนี้นะ
กำแพงเถอะ
โอ้โหวางจัดอะไปฝั่งนู้นอะวางจัดอะโอ้เอ้าเดดไม่โอ้กูเริ่มเหนื่อยก็เดด
มาแล้วเงยมองเงยมองไหมเห็นไหมเห็นไหมไหม
โอ้ไม่จ่ายอะ
เอิร์ดเอิร์ด
อะไรแค่นี้มันก็ต้องด่ากันแล้ว
เอิร์ดเอิร์ดออกมา เอิร์ดออกมา ไป ไป ไปทางไอ้บินได้บินขึ้นมานิดหนึ่ง บอกว่าอย่าเอาอารมณ์ใส่เพื่อน ก็บอกว่าให้ออกบอลง่ายเขาตัวใหญ่จะไปเลี้ยงหาตีนเขาทำไม
แม่งด่าเชี่ยอะไรนักหนาไอ้เก่ามันด่า
ผมเพื่อได้บอลมาหาเพื่อนก่อน
มันไอ้มันมาจากไอ้เก่าอะอะไร
แล้วชิ่งกัน
เรียกอะไรนักหนา
บอ มันไอ้เก่ามันไปบ่นใส่เอสอะไรเอสก็เลยบอกว่า
เวลาฟินขึ้นมาช่วยนิดนึง
มึงบ่นอะไรนักหนาวะแล้วก็อืมอืม
ถ้าเกิดว่าเป็นไม่เนี่ยโดนเหลืองเลยถ้าเกิดเป็นรายการแบบนะ
รายการแบบของเองอะ
บ่ใช่รายการว่าอย่างนี้มันไม่โดนดอกด่ากันอะแต่เกิดว่าเป็นของคนอื่นอะอาจจะโดนเลยแต่รายการที่แบบเขาแข่งอะ
อืมกับแบบกรรมการเข่งเลยอะ
เออล่าสุดเห็น
เอาละครับครึ่งแรกเหลือ 2 นาทีครับคู่แรกครับ
เห็นดราม่า กรรมการ
ชายโสด and PJ League U12 ครับ เป็น
มองไม่เห็นแดดแรงปวด
วันที่ 7 ของเราแล้วครับวันที่ 6 ที่
เขาเรียกว่าแฟนเมืองทองอะรับบ่ได้
7 แล้วครับแหมเมื่อวานนี้เรา
มาโทษสนามว่า มันโทษสนามโคราชว่าบ่ดี
แต่เรามี ภารกิจด่วนครับทำให้ไม่สามารถทำการแข่งขันได้แล้วเมื่อวานนี้ฮะ อะไรชื่อไปยังแท็บอะไรชื่อไปหรือยัง มาต่อได้ครับ มาได้ เป่าแล้วครับทันไหมครับจิตจัดจิตจัดทันครับนั่นเลยได้แล้วอืมจังหวะนี้
ทัน ทันแล้วพี่
บอลออกไหนฮะทุ่มฮะหลังหรือทุ่ม บอลทุ่มลูกบอลทุ่ม บอลทุ่มของทีมแซดครับ บอลทุ่มของทีมแซดครับ
ต่อย
ทุ่ม ทุ่มมา
ต่อย
มาแท็บมา
ต่อย
แท็บไปไหนวะไม่หายไปไหนอีกซุปเปอร์แท็บทำไมไม่มาบรรยายลูกมาเอาแล้วครับตอนนี้
ชิงกัน
มาแล้ว
ชิงกันให้ได้ เขาตัวใหญ่กว่า
โอ้โหเอาแล้วสิครับ
อย่าเลี้ยงเขา นั่นแหละบอกว่าอย่า
นั่นแหละดักไว้ลูก
โอ้จะไม่ชอบเลี้ยงหาเขาวะ
ดักไว้แล้วยังไง มาต่อโดนไม่โดนครับ
มาทำขวด
ทีม X เริ่มหมดแรงแล้วครับตอนนี้ครับสาวๆทีม X หมดแรงหรือเปล่าครับเอา ต่อบอลได้ ต่อบอลได้โอเค
บิวตี้ลองบิวตี้ลอง
เกตอยู่ด้านในเกตอยู่ด้านใน ได้ได้ได้แล้วจังหวะนี้มาครับ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ เดี๋ยวมาตามต่อครึ่งเวลาหลังครับ
เฮ้ยหนู
เออใจเย็นดิเขาไม่ได้ว่ามึงเลย
ใจเย็นดิเขาไม่ได้ว่ามึงเลย
ใจเย็นๆนะน้อง
นู่น อยู่ในกระติกนะน้ำ น้ำอยู่ในกระติก
ไม่นะ
เอ้ยเสือส่งมาเลย
เอาน้องเกดเดินไปเดินมา เอาน้องเอา
เอ้ยเสือส่งเจอได้เอ้ย
เจ๊ได้ แอ๊ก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 
รองเท้าเขียวนะเอ้ย
นอน
เออรองเท้ากูเหรอวะ
ลมเหมือนกัน ไม่ได้ช่วย
เขาขยับนะ
ขอขยับขึ้น
น่าจะเอาลงกว่านี้ มันบังหรือเปล่า
ดึง ดึงนี่เดี๋ยวลง ดึงลง
เขามันเน้นแล้วครับ
เฮ้ย ได้เมื่อกี้
เว้ย
ต้องยืน
เหมือนไหมอะเหมือนไหมเหมือนไหม
พอขึ้นอะ
ไม่นั่นดิ
ถ้าพอแมวขึ้นเหมือนกันถ้าเองจะลงเองต้องแก้หมัดไหม
ฝนฝนมาแล้วเขาบอกมันวันเดียว
เมื่อวานก็บ่มีนะ
เออ
แต่แต่แค่ฟ้า
เมื่อวานนี่แดดก็ว่า <laughs> เวลาวันเที่ยงสักแดด
แต่ตอนกลางคืนอะตอนค่ำๆมาผ่าแลบ
ดึงบอลแล้วก็ให้
พาแบบพาแบบแพบแพบ
ก้าวบางทีต้องอยู่ต่ำนิดนึง ให้ไบร์ทน่ะสูง เพราะว่าถ้าไบร์ทลงต่ำมาก มันจะไม่มีตัวยิง
ดูหนามัน
ใคร
เออที่เกิดแม่งมาเล่นแรงแค่เองนะ
มันไม่กล้าหรอก
สมมติอะแล้วเวลาสอบไปเจอสิบสิบปีอะ
มันพอให้เจออะ
บอกไม่ปกติบางทีก็ให้เจอนะไม่
นานๆที
ไม่กูกูหมายถึงว่าแบบ
น้ำใน รถมีอยู่แพ็ค
สมมติว่าเล่นอันนี้นะเขาบอกว่าใครแพ้ออกไปชนะพอสิบสองปีแล้วพอสิบปีได้เล่นไงไปเนี่ยแล้วพอมันเจออย่างเงี้ย
ส่วนมากจะเจอกับสาวโสดสิปีบ่ค่อยเจอเองอะ
บางเดี๋ยวนี้ก็เจออยู่ไม่กี่ครั้งอื้อหือแม่งดูยันใส่เลยเหี้ย
นั่นแหละเร็วถึงบอลนั่นแหละถึงก่อนนั่นแหละไป หาตำแหน่งนั่นเลยได้ เรียกเลยถึงบอล
อ้าว
เงยก่อนน้อง
อืมมันวิ่งสุด มันวิ่งสุดเลย
ร้อน
เอาไอ้ฟินไอ้ฟินฟินมึงทำอะไร
ร้องครับ
มาหน้าประตูเองทำไมวะ
นี่แหละก้าวถึงบอกให้ออกบอล
ไม่ได้โยนอะไรเลย เนาะ
ออกบอลเร็วนิดหนึ่งเขาตัวใหญ่
เสียได้หมดโหร้อน
แรงบ่ถึง
ถึง
เลยแค่นั้น
เอิร์ธลงมาช่วยนิดนึง
แดดมันก็แรงชิบหายเลย
เฮ้ยบรรยายเลยข้างบนไลฟ์สดลูกบรรยายเลยข้างล่างไม่ได้บรรยายอะ
เอาจังหวะนี้เป็นบอลของพีเจพีเจอะไรนะเอาจังหวะนี้เป็นโอ้ย
เบอร์สิบแซด
เฮ้ย
สาวโสดอีก
ก้าวเล่นไม่ได้เลยว่ะก้าว
จังหวะนี้เป็นบอลของพีเจเจ้าเจสได้มาที่ไปเฟิร์สแล้วจังหวะนี้ตามที่การแล้วจังหวะนี้ว่างแล้วไงต่อเป็นบอลของอะไรวะ Y ใช่ไหมเออ X Y Y X
ฮะ เอกแซด
X Z เอาจังหวะนี้มาอยู่ที่พีเจแซเราเลี้ยงมามาไม่ฟาวโอ้อาจารย์
ไป
อาจารย์
ไปสูงนิดนึง
ไม่ฟาว จังหวะได้เปรียบ
ไปเข้าตำแหน่งดิ
เป็นลูกฟรีคิกกลองพีเจ
แซด
นั่นแหละไป
แซไปออกมา ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วเอ้ย ยังไง แล้วสะดุดล้มจับกบ ได้กบหลายตัวเลยครับ เมื่อกี้นี้แหมสุดยอดจริง
อยากตกปลา
เป็น
ๆ ใคร
ไม่
ไปไหมล่ะ
ไม่มีตังค์กี่บาท
พยายามยืนแบบนี้ เวลานั้นมันจะได้ไม่หลุดที
ไปไหมล่ะ
ยังไม่มีเหยื่อเลย
เดียวพยายาม ยืนให้
คือสุดโอ้โหนี่
เขาตัวเยอะกว่าเลย
มีไหมล่ะ
ขึ้นมาอีกนิดนึง
มี แต่ว่ากูให้หน้ากูมาแล้ว
นี่นะ
เอา
หน้ากูเอาไปอู้ถ้าเกิดว่ารวมเหยื่อทางกองอะโอ้เหยื่อกูสามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยสามร้อยกว่าบาท
โอ้ยร้อน
เป็นกูเนี่ยปล่อยจมน้ำแล้ว ไม่ได้ตกอะ
นั่นแหละถ้าไม่มีคู่ต่อสู้ขึ้นมาอีกนิดนึงตรงกลางแหละ
เป็นบอลชุบเอ้ยเป็นบอลเอ้ยขอโทษครับเป็นเตะมุม
จะได้เชื่อม ทิ้งแถวสอง
ของพีเจ
แฟด
แซ
เอฟเฟกต์
จัดใบเตะมา แล้วยังโดน PJ Y เอ้ย PJ X
เอ็กทำ
อาจจะวันนี้เป็นบอลโอ้จับกบอีกแล้วครับ เป็นอะไรกับกบ
อุ้ย จะงานยิงเตะเต็ม
ฟาวล์ทางยูสิบ
หักเลย อะไรนะเขาบอกว่าอะไร
พอถามว่าใครมันฉลาด เออใครมันฉลาดจังเลยวะ
ฉลาดเลย
จ๊ะ
ลูกฟาวล์ของชายโสดมาแล้ว น้องพลอยทำไงส่งให้จี๊ด
ไม่เฝ้า
โดนยูสิบดักได้
ใส่ดิ
ส่งให้เก้าเก้าโดนฉก
ใส่แบบ
ออกหลังเปล่าเอายังเอาอยู่
เอาดี ได้ยินเสียง
ร้อน
ส่งให้จี๊ดจี๊ดจะบอลวืดเอิร์ธยิง
ชิบหายแล้ว โอ้แรงไม่มี
ไม่เข้า ยังอยู่
ภาคมันมันๆหน่อยครับ
ได้เดี๋ยวให้อายไปผ่าแล้วมัน
เกดดึงไป ดึงกลับมา
อ๋อ
โดนต่อย ดักได้ ออกข้าง
ภาคมันมันๆหน่อยครับ คนภาค ภาคมันมันๆหน่อย
นี่นะช่วยกัน เป็นลูกทุ่มของชายโสด ปินทุ่มมาให้ เกตโดนใบหลักได้ ส่งไปหาเก้า เก้าไง ส่งให้เอิร์ธติดขาติดขาแล้วไงต่อ
โอ้โหโอ้โห
ส่งให้ใคร เอิร์ธติดขา อยู่ที่จี๊ดจี๊ดส่งให้ใครจี๊ดส่งให้ใบเฟิร์นใบเฟิร์นไปใบเฟิร์นไป ไปแล้ว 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 ไปไหนออกลังไปแล้ว ออกลังไปแล้ว เป็นบอลจากตาประตูทางวายูซิฟ
นี่แหละคืออีสานหลาย
ตอนนี้ใครเตะถอยมาแล้วถอยไปไหนต่อยังหลบสาวหนึ่งทีสองเอ้ยยัง
ไอ้ต่อยเหนื่อยอะ
ส่งให้ไบร์ทไบร์ทไปไหนต่อ
เอิร์ธออกมาข้างนี่
ไบร์ทให้เอิร์ธไบร์ทไปไหน เอิร์ธเลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้วล็อกล็อก
เซฟตา
ส่งไบร์ททำไงต่อบะปินดักได้ไปที่ไอรินไอรินส่งให้
ใส่
เกตเกตส่งให้
เป็นลองสนามลองสนาม
ไม่โดน ส่งให้ไอริน
เจอเจอ
ไอรินไปไหน ไอรินเลี้ยงไป เอ้ยไม่เลี้ยง
จับ
ไอเก้า
แต่ว่าลองกันไหมดูเพื่อนกันไหมครับ
ปินดักได้
ถ้าบอลอยู่ใกล้ไปแล้วบอกบอลอยู่กับเจ้ามวย
ออกไหม
เออว่ะนายใหญ่กูผ่าเลย
ออกข้าง เป็นลูกทุ่มของ
ไปไหวไหม
นี่กูอยากไปผัก
ยูสิบ
เดี๋ยว
PJ Z
ต่อยทุ่มให้เก้าเก้าทำไงจับแล้วเลี้ยงไปเลี้ยงไป
ไปไปอย่าออกดิไปเข้าข้างในดิ
ส่ง ส่งให้ส่งให้ไป ไม่พ้น
โอ้แดด
น้องพลอย
โอ้แสบตากันเดือด
ออกข้างไป เป็นลูกทุ่มของยูสิบ
อย่าเขย่าน้องใจเย็น
อืม
บิ๊กไบค์ทำไง
เสียงไม่เขา
ติดพลอย
นั่นเลย
มาถึงไอรีแล้ว ส่งให้มดแดงส่งไม่ถึง
มองไม่เห็นเลยน่ะ
บิ๊กไบค์บิ๊กไบค์ซัดไหม
ยิงให้ได้
ไม่ซัด ยังอยู่ เออซัดก็ได้
เดือดจะมานี้ต่อยเตะมา
ติดผู้ออกข้างไหม ยังไม่ออก ออกแล้ว
เดี๋ยวต่อ โอ้จานจานจาน
เป็นลูกทุ่มของ ชายโสด
ที่ภาคเอื่อยจังคะ
ชายโสด
ก็น่ะเรียนน่ะข้าวันมาเข้าไปจับฉลากสิบสิบแปดปี
เออ
สิบสามปี
โอ้ยโดนดัน
มั้ง
อ๋ออ๋อ
โอ้โห แบนพอดี
เอาลอง
ไหวไหวไหว
โดนเหยียบคอหรือทับวะ
โดนทับเดมจะโดนเหยียบยังไงล่ะพี่
เป็นลูกของยูสิบส่งให้ติดไอริน
กวดเสมอ
ส่งให้นะเนย
มันยิงผู้หญิงไม่ได้มันคิดยังไงล่ะ
เอาต่อยดักได้ไปแล้ว ไปแล้ว
เป็นอายนะ อายก็ยิงไม่ได้คือกัน
ปกติมันก็ เวลาลงทีมมันก็ชนะ
ปล่อย
นะ
แต่พวกเอง
ชนะตาม
ปล่อยเลี้ยงมาปล่อยเลี้ยงมา
ชนะพวกมันเลยนะเว้ย
ส่งให้หมดไหม ส่งให้หมดไหม ส่งให้หมด หมดเลี้ยงไปหมดหลอก จังหวะนี้หลอกแล้ว ไปไหนต่อหลอกหลอกอีก ส่งให้นาเนยนาเนยทำไง ไม่ทัน
ดูแม่งวิ่ง
พินลองเอาลอกลองหนึ่งลองหนึ่งไหมลองหนึ่งติดต่อย
โอ้ย
ติดไอริน
เออเออ
ทำอะไรนะครับนั่นส่งหมดแดงหมดแดงส่งไหม
จาน
หมดแดงส่งไปเฟิร์นไปเฟิร์นทำไงเอ้ย
บ่เขาเรื่องสอง
ยังอยู่
คิวออกมาเยอะๆ
ยัง
โอ้ย
โอ้ย ไปถึงเช
เก้าเอาหน่อยเก้า
สามนาที
สามนาที
เก้าเอาหน่อย
เก้าไปแล้ว
เอ้ยแต่บอลให้เขาอีกอะ
โดนปิ่นดักได้
อ่าเจอกูหลอก
ปิ่นเลี้ยง
สเต็ปกูเลยปะนี่
เลี้ยง เออไม่เป็นไร
เชฟไก่กาเต็มมึงอะ
นี่เห็นไหมยังผ่านเลยสเต็ปกูยังยังไม่ออกจานจานเรียนต่อจาน
ส่งให้มด มดส่งให้ ติดต่อย
หมดละหนอมึงอะ
ไล่ไล่
หนอมึงอะหมดละ
ถอย ถอย
ไอ้กา
เราเราเราตรงนั้นทำตัวเอง
ใส่ตุ้ม
โดนตะวันดักได้
เออเฮ้ยเฮ้ย
ช่วยเอิร์ธเอาหน่อยเอิร์ธ
มดเลี้ยงหลบโอ มดเลี้ยงหลบไปแล้ว ส่งให้
ไอ้เหี้ยดังป๊อกเลย
ตายแล้ว
ไปบอล
โอ้ทัด
ผูกติดผูก
โอ้ทัดไม่ได้เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของหลังของแดงเฮ้ย
ไปยิงเลย
เฮ้ย
อ้าวอ้าว
ไปไหนต่อ
โอ้ยเอิดเอิด
ขาดิไม่มีอะไรมาก อย่าใส่กันเลยจ้า
หลอก มันตั้งแต่กระแทก
อย่าตีอย่าตี
โอ้ลาว
กระผาก
ไปแล้วจังหวะนี้ บอลอยู่ที่จี๊ดจี๊ดยังไหม
ใจ
จี๊ดเลี้ยงไปส่งให้
แทงกะ
เกตเกตทำไงซัดไหมซัดแล้ว
อย่าเสมอนะ
ออกหลังไป
จาน จ้าทันไหม
เหนื่อยจะตายแล้ว
เป็นบอลจากหน้าประตูของยูสิบ
ไอ้ยิง
แป๊บเดียวหาย
ผักมันมันหน่อย
เหลือนาทีสุดท้าย ใครจะอมบวย มาดูกันครับ
คืออะไร
อย่ามาทีบาปนะจ๊ะ
อมไว้คืออะไร
ไปแล้ว
ผมฮอนวะ
อย่าออก ออกข้างไป เป็นบอลทุ่มของชายโสด
ร้อน
หญิง
X X
ชายโสดเอ็ก
โอ้โหขอโทษครับ
U สิบ Z
โอเค
โนด่ากันครับ โนด่ากัน
ลูกของปิน ปินส่งให้ตะวัน ติดภูจีดตามต่อ
คอยดูได้ไหมจะเล่นแรง
เออ
จีดเลี้ยงหลบ
ไม่เล่นแรง
สวยมาก ส่งให้มดแดง มดแดงส่งให้ ติดต่อย มากับเอิร์ธ
อะไรทำเขาโลกเองไม่เชื่อ
เออ
ลูกใบใบหลอกไหมหลอกแล้วหนึ่งหลอกไหมไหม
กูนึกว่าไอ้ใบยิงเองนะนะเมื่อกี้
มันส่งไอ้กำลางไอ้กำ
เมื่อเมื่อกี้กูนึกว่ามันยิงเองแล้ว
ออกหลังไปประตู
พอมันจะ
โอ้เหลือจะเชื่อ
เป็นบอลจากหน้าประตูของ
มันมันจะเสียบเสาแล้วไง
ชายโสด
หัวจะเรียบร้อย
หมดเวลา การแข่งขัน ยูสิบอมบวยตั้งแต่
ยังมีอีกนัดไม่ใช่เหรอ
ต่อไปเป็นเอ็มดิพบกับ
เมื่อไหรไม่ใช่เนี่ยยูทูบ
ชายโสด X P J Y
เหลือเจอไง หมดแล้ว
หมดเลย
ดูซิบะ
ก็หมดแล้ว
หมายถึงอ่ะ มันเมื่อพรุ่งนี้มันก็ไม่มีแข่งใช่ไหม
นายจะ
นั่นก็มันเจอทุกทีมแล้วทอหนึ่งบานสะพาน
บ้านสะพานเจอแล้วเนี่ย
เจอเจอแล้วน้ำผวาล่ะปะโล
เจอแล้วเจอแล้ว
ทีเจนั่นก็มันก็เจอแล้วเอาจังหวะนี้ผมจะไปภาคบอลแล้วนะครับ
เฮ้ย อย่า
กูรอนเอาดิ